ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2024 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับส่งคลิปนี้ทุกคนจะทำการพูดถึงการรีวิวแผนแรทุกคนหรือว่า สอนหาแผนเด็ดแผนใหม่ประจำสัปดาห์นะครับ ก็มาดูเลยกันนะครับว่าแผนแรที่หลายคนถามหานะครับ กลับมาแล้วหรือยังทุกคนหรือว่าแผนที่หลายๆคนลองใช้นะครับ ย้ายไปอยู่ทีมไหนกันบ้าง หรือว่าย้ายไปอยู่สโมสรไหนกันบ้าง ก็มาดูในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมนะครับ ก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับ ก็ก่อนอื่นนี่ครับ อันนี้ก็ชี้แจงนี่ย้ำให้อีกทีแล้วกันนะครับ ก็คือเป็นอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับที่ยังเงียบเหงาอยู่นะครับสำหรับแผนของ 424 หรือว่า 4114 นะครับก็คือทั้ง 2 แผนนี้นะครับ ยังไม่กลับเข้ามานะครับทุกคน อันนี้ก็คงต้องรอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับ เช่นเดียวกันกับแผนที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นแผนของ 4132 ที่มี AMF 3 ตัวนะครับ อันนี้ก็ยังเงียบอยู่เช่นกันทุกคนก็คือยังไม่กลับเข้ามาเลยเช่นกันนะครับ ก็คือคงต้องรอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับ ว่ามันจะกลับเข้ามาเมื่อไหร่นะครับ หรือไม่ก็ต้องรอดูทีมในชีวิตจริง หรือว่าสโมสรในชีวิตจริงนะครับนำแผนดังกล่าวไปใช้นะครับทุกคน และมันก็จะหยิบยกเข้ามาในตัวเกมนะครับ เราก็จะได้แผนแรเหล่านั้นนั่นเองนะครับ ก็เรามาดูในส่วนของแผนที่จะทำการแนะนำหรือว่ารีวิวให้ในคลิปนี้กันบ้างแล้วกันนะครับ ก็ขออนุญาตเปลี่ยน game plan ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็มาดูแล้วกันนะครับว่าแผนที่หลายคนถามหาหรือว่าแผนที่ใครหลายคนนิยมใช้กันอยู่นะครับ ย้ายไปอยู่ทีมไหนกันบ้างหรือว่าย้ายไปอยู่สโมสรไหนกันบ้างก็มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ เริ่มที่การเปลี่ยนทีมหรือว่าการเปลี่ยนสโมสรกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ รอบแรกก็คือ มาที่ทางฝั่งของเซาท์อเมริกาทุกคนเลยก็มาที่อาร์เจนไตลีกนะครับก็คือมาที่สโมสรเนี่ยทุกคนวิเซนเต้โลเปสเอ็มนะครับที่เป็นรูปนกยุงนะครับ กดยืนยันทุกคนจากนั้นก็กลับมาที่การจัดทีมนะครับไปที่โค้ดเปลี่ยนแผนและ default นะครับเป็นแผน 4132 คนบอกเลยว่าเป็นแผนที่น่าสนใจมากๆครับสำหรับแผนนี้ เพราะว่าผมเองก็นิยมใช้มากๆเลยนะครับสำหรับแผนนี้ก็มีเซนเตอร์แบ็ก2ตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลางตัวรับ 1 ตัวกลางตัวรุก 1 ตัวนะครับปีกต่ำซ้ายขวาคนเลยก็หน้าเป้าอีก 2 ตัวนะครับก็ใครชอบแผนนี้หรือว่าใครที่อยากลองเล่นนะครับก็สามารถไปหามาลองเล่นกันได้นะครับซึ่งมันคล้ายๆกับ 4114 ที่สุดแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็น 4114 ก็คือมันจะเป็นปีกสูงซ้ายขวานะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นปีกต่ำซ้ายขวานะครับสำหรับแผนของ 4132 นั่นเองนะครับ ก็ใครชอบนะครับไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับ เหมาะกับสไตล์ของ Quick Counter ก็ได้นะคนหรือว่า Out Wide Long Ball Counting ก็ได้นะครับ รวมไปถึง Possession Game ก็ได้ทุกคนเพราะว่าถ้าใครนิยมใช้ต่อบอลนะครับ ก็มีตรงกลาง 4 ตัวเลยนะครับ แล้วก็ใครที่ชอบเปิดโหม่งนะครับก็คือ มีปีกตามซ้ายขวาหาตัวที่เป็นสไตล์ cross บอลดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเดวิดแบ็คแฮมอะไรประมาณนี้นะครับ หรือใครมีคอตติกอะไรประมาณนี้นะครับ ก็บอกเลยว่าเปิดโหม่งมันแน่นอนนะครับ ก็ใครชอบไปหามาลองเล่นกันได้นะครับ ไปด้วยต่อแผนต่อไปทุกคนมาที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับ รอบนี้ไปที่ทางฝั่งของยุโรปทุกคนเลยก็มาที่ลาลิกาสเปนนะครับ ก็คือเป็นสโมสรของเรอัลมาดริดครับทุกคนหรือว่าราชันชุดขาวนะครับก็ไปที่โค้ชเปลี่ยนแผน default นะครับ มีหน้าตามาแบบนี้เลยนะครับ เป็นแผนของ 4-3-3 ครับทุกคน ก็อนุญาตปรับให้ตรงตามตำแหน่งกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับ มีเซนเตอร์แบ็ก2ตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับ กองกลาง 3 ตัวเลยด้วยกันนะครับ แล้วก็มีปีกซ้ายปีกขวาและกองหน้าตัวเป้านะครับสำหรับตรงกลางตรงนี้ก็คือสามารถปรับได้ทั้ง CMF และก็ DMF เลยนะครับสำหรับแผนนี้ก็คือเหมาะกับทั้ง Quick Counter ก็เหมาะทุกคนแล้วก็ Possession Game ก็เหมาะนะครับ เพราะว่าต่อบอลกันง่ายแน่นอนนะครับผมสำหรับใครที่เป็นสายครองบอลนะครับ ก็แนะนำว่าเป็น Possession Game นะครับ หรือว่าใครที่เล่นเป็นแนวรับโรโต้กลับทุกคนหรือว่าสายแบบสวนกลับนะครับ ก็เป็น Quick Counter ไปนะครับ อันนี้ก็ชอบแบบไหนก็ไปลองเล่นแบบนั้นกันได้เลยนะครับ ไปดวลต่อแผนต่อไปทุกคนมาในการเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับ รอบนี้นะครับไปที่ทางฝั่งของยุโรปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ลาลิกาสเปนเหมือนเดิมทุกคนก็คือไปที่แอตเลติโกมาดริดนะครับสำหรับแอตเลติโกมาดริดก็คือโค้ชเปลี่ยนทีมแล้วก็ default ทุกคนเป็น 3-1-4-2 นะครับ มีกองหลัง 3 ตัวเลยด้วยกันนะครับ นี่ครับทุกคน ก็มีหน้าตามาประมาณนี้เลยครับผมเป็นเซนเตอร์แบ็ก3ตัวนะครับกองกลางตัวรับ 1 ตัวทุกคนกลาง CMF 2 ตัวนะครับแล้วก็มีปีกต่ำซ้ายขวาแล้วก็หน้าเป้า 2 ตัวนะครับสำหรับแผนนี้ทุกคนเหมาะกับสไตล์ของ possession game มากๆทุกคนเพราะว่าสายครองบอลก็ได้นะครับ เพราะว่าตรงกลางแน่นมากๆนะครับรวมไปถึง Quick Counter ก็เหมาะนะครับ เพราะว่าเราจะมีกองหน้า 2 ตัวที่ห้อยไว้นะครับ แล้วก็ตรงกลางกับกองหลังเราแน่นอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบแบบสไตล์โต้กลับหรือว่าสวนกลับนะครับ ก็คือเล่น Quick Counter ได้เลยนะครับสำหรับแผนนี้ มาดูกันต่อทุกคนมาที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับ รอบนี้ก็คือมาที่ทางฝั่งของเอเชียทุกคนแล้วก็เจลีก2กันบ้างนะครับ มาที่สโมสรที่ 2 ครับทุกคน ตามนี้เลยครับผมสโมสรยามากาตะนะครับ ไปที่โค้ชเปลี่ยนแผน default นะครับ ก็เป็นแผน 4-3-3 เช่นกันนะครับ ซึ่งมันคล้ายๆกับของเรอัลมาดริดเมื่อกี้เลยนะครับ นี่ครับทุกคน ก็ขออนุญาตปรับให้ตรงตามตำแหน่งก่อนเลยด้วยกันนะครับ ก็มีอัตราคร่าวๆมาประมาณนี้นะครับ ก็คือมันคล้ายๆกับแผนของเรอัลมาดริดเลยนะครับ ก็ใครชอบแบบไหนหรือว่าอยากลองเล่นแบบไหนก็สามารถปรับไปแบบนั้นได้เลยนะครับ ไปดูกันต่อทุกคนมาที่การเปลี่ยนทีมเหมือนเดิมนะครับรอบนี้ทุกคนมาที่ทางฝั่งของ เซาท์อเมริกาทุกคนเลยก็มาที่ อาร์เจนตินาลีกนะครับแล้วก็มาที่ริเวอร์เพลทกันบ้างครับทุกคนนี่เลยนะครับ เมื่อทีมเสร็จแล้วก็มาทุกคนไปที่โค้ชเปลี่ยนแผน default นะครับเป็น 4132 คนซึ่งมันเหมือนกับ แผนเมื่อกี้นะผมที่เป็นนกยุงหรือว่าแผนแรกที่ผมรีวิวไปเลยนะครับเพราะว่ามันมาจากลีกเดียวกันทุกคนแล้วก็สไตล์ก็คล้ายๆกันเลยนะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือกองหลังเซนเตอร์แบ็กแล้วก็กองกลางตัวรับนะครับมันยืนใกล้ชิดกันมากคนก็คือตรงนี้เลยนะครับ ก็ใครชอบแบบไหนไปหาแบบนั้นมาลองเล่นกันได้เลยนะครับ ไปดูกันต่อทุกคนมาที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับรอบนี้มาที่ ยุโรปคนแล้วก็พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันบ้างนะครับนั่นก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับทุกคน ไปที่โค้ชนะครับเปลี่ยนแผน default อันนี้เป็นแผนหลัง 3 เช่นกันครับทุกคนนี่เลยนะครับ ก็คือมีเซนเตอร์แบ็ก3ตัวทุกคนกองกลาง 2 ตัวนะครับสามารถปรับได้ทั้ง CMF และก็ DMF เลยนะครับต่อด้วยกองกลางตัวรุก 2 ตัวทุกคนวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวาแล้วก็หน้าเป้าอีก 1 ตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นเหมาะกับสาย Quick Counter ก็ได้ทุกคน Possession Game ก็ได้นะครับแนะนำว่าเป็น Possession Game จะเหมาะสมมากๆนะครับเพราะว่าจะใช้เป็นโค้ชเป๊ปนะครับทุกคนอันนี้เป็นคอปนะครับใช้เป็นโค้ชเป๊ปนะทุกคนเพราะว่าเป็นแผนของ Manchester City นะครับบอกเลยว่าน่าจะเข้าขากันที่สุดแล้วนะครับสำหรับแผนของ 4-2 เอาไม่ใช่ทุกคนเป็น 3-2-4-1 จาก Manchester City นะครับ ประมาณนี้ก็มาดูแผนปิดท้ายกันบ้างแล้วกันนะครับสำหรับแผนปิดท้ายก็คือ 4 แผนเหมือนเดิมนะครับ มาที่เซาท์อเมริกาคนเลยก็ทีมชาตินะครับมาที่ ทีมชาติบราซิลครับทุกคนจากนั้นไปที่โค้ชเปลี่ยนแผน default นะครับ สำหรับทีมชาติบราซิลก็คือมีหน้าตามาแบบนี้เลยนะครับ นี่ทุกคน ปรับให้ตรงตามตำแหน่งกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ปรับเป็น CMF ทุกคนจะได้ค่าพลังที่สูงประมาณนี้นะครับ ก็คือมีเซนเตอร์แบ็ก2ตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลาง2ตัวนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวาทุกคนหน้าเป้าและหน้าต่ำนะครับสำหรับแผนของทีมชาติบราซิลนะครับอันนี้ก็สไตล์ quick counter เข้าขาแน่นอนนะครับ และมาดูแผนต่อไปทุกคนก็คล้ายๆกับบราซิลเลยนะครับอันนี้คือเป็นแผนปิดท้ายทุกคลิปอยู่แล้วนะครับมาที่ยุโรป ทีมชาติและก็ทีมชาติของ ฝรั่งเศสนั่นเองนะครับนี่ทุกคน จากนั้นก็ไปที่โค้ชเปลี่ยนแผน default นะครับอันนี้ก็เหมือนกับแผนเมื่อกี้เป๊ะๆเลยนะครับแต่ว่ากองกลางมันไม่เหมือนกันนะทุกคนเพราะว่าอันนี้ก็คือมันยืนติดกับกองหลังเซนเตอร์แบ็กนะครับก็ใครถนัดแบบไหนหรือว่าอยากลองแบบไหนก็เอาแผนนั้นไปเลยแล้วกันนะครับ มาดูต่อแผนต่อไปทุกคนมาที่ทางฝั่งของ ยุโรปเหมือนเดิมทุกคนเลยก็ทีมชาตินะครับก็คือทีมชาติของสวีเดนนั่นเองนะครับ จากนั้นก็ไปที่โค้ชเปลี่ยนแผน default นะครับเป็นแผน 4-4-2 คนซึ่งพอที่จะทดแทน 4-2-4 ได้นิดหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าเป็น 4-2-4 ก็คือจะเป็นปีกสูงซ้ายขวานะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นปีกต่ำซ้ายขวานะครับสำหรับแผนของ 4-4-2 จากทีมชาติสวีเดนนั่นเองนะครับ และปิดท้ายด้วยแผนสุดท้ายก็คือเป็นแผนของทีมชาติเช่นกันก็คือมาที่เซาท์อเมริกานะครับแล้วก็มาที่ทีมชาตินั่นก็คือทีมชาติของอาร์เจนตินานั่นเองนะครับนั้นไปที่โค้ชเปลี่ยนแผน default นะครับซึ่ง คล้ายกับแผนเมื่อกี้เลยนะครับแต่ว่าเนี่ยจะเป็นหน้าเป้ากับหน้าต่ำของทุกคนก็คือแตกต่างจากแผนเมื่อกี้นั่นเองนะครับ ก็ใครชอบแผนไหนก็ลองเล่นแผนนั้นก็ได้เลยนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนชอบแผนไหนกันบ้างหรือรอแผนไหนกันอยู่บ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ หากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Is it forward?